นี่ครับร้านน้องแบงค์อะไรนะ
ร้านน้องแบงค์ข้าวแกงขนมจีน
ข้าวแกงขนมจีนเปิดขายทุกวัน
ใช่ค่ะ ขายเปิดขายทุกวัน
ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงครับ
ตั้งแต่6 โมงถึงประมาณ5 โมงเย็น
แล้วก็มีพวกคนละครึ่งโครงการของรัฐด้วย
มีโครงการของรัฐคนละครึ่งเราชนะบัตรสวัสดิการ รับมี
อ๋อส่วนเบอร์โทรติดต่ออีกครั้งหนึ่ง
0846299833
โอเคครับก็ฝากร้านน้องแบงค์ด้วยนะ
ค่ะฝากร้านน้องแบงค์ด้วยมี
นี่บรรยากาศดีมาก
ขนมจีนแล้วก็ข้าวแกงข้าวแกง
ครับก็กำลังหาข้าวกินพอดีก็มาเจอ ร้านขนมจีนอันนี้มันใกล้จะหมดแล้วไหมยาย
มันใกล้หมดแล้วเก็บแล้วอันนี้ค่ะเก็บแล้วค่ะ
เก็บแล้วครับยังมีน้ำยาอะไรบ้าง
นั่นมีตอนนี้หน่อยแล้วผักเลยก็เริ่มจะหมดแล้วมีแกงยังเหลือน้อยแล้ว
โอ้ เดี๋ยวกินข้าวแกงแล้วกัน
ใช่
ร้านน้องแบงค์นะ
ค่ะ
เปิดทุกวันไหมพี่
เปิดทุกวันค่ะ
อ๋อนี่ครับบรรยากาศร้านเย็นดีนะเพราะเมื่อกี้ขับรถผ่าน
ค่ะ อยู่ในสวนปาล์ม
ถอยมานิดหน่อย
เผ็ดหมูปลา
อ๋อผัดเผ็ดหมูป่า
ใช่
โอ้น่ากินดีนะโอ้
ใช่
อะไรเนี่ย
อันนี้คั่วกลิ้งเป็ด
อ๋อแต่ขนมจีนนี่หมดแล้วนะ
ขนมจีนมีน้ำแกงน้ำยามีเดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยวผมกินข้าวแกงดีกว่า
จ้า
ปกติจะขายถึงประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะนี่ผัดเผ็ดหอยโข่ง
อ๋อผัดเผ็ดหอยโขงหอยโขง
ใช่กับข้าวมันหมดแล้วพี่ผัดพริกหมูนี่
อ๋อยังมีข้าวอยู่นะ
นะ ใช่มีข้าวมี
โอเคที่เหลือก็ยังดูหน้า
อันนี้แกงหมู
อ๋อแกงน่ากินทั้งนั้น
แกงกับข้าวหมดแล้วตรงนี้ช่วงนี้หมด
นี่ขนาดเหลือน้อยยังน่ากินนะ
ได้เช้าๆ น้ำแกงขนมจีนนี่ไตปลา
อ๋อ แบงค์นี่เป็นชื่อลูกชาย
ใช่
อ๋อ
และน้ำพริกน้ำยาอันนี้น้ำยาขนมจีน
เป็นคนชุมพรเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับบรรยากาศร้านร่มรื่นนะเขาเรียกต้นอะไรเลย
ค่ะ ต้นปาล์ม
อ๋อบรรยากาศต้นปาล์มเข้ามาสวย
สวนปาล์ม
ว่าดูจากป้ายเมื่อกี้เกือบจบไม่ค่อยทัน
ค่ะ ค่ะ
มันมีอยู่สองป้ายโอเคเดี๋ยวกินจานหนึ่ง
ค่ะ จ้ะ
นี่ครับมัน
ถ้าเช้าเช้าเลยกับข้าวจะเยอะเพราะป่านนี้มันหมดแล้วเก็บ
อ๋อเปิดตั้งแต่เช้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเคมีวันหยุดไหม
ฮะ
มีวันหยุดหรือเปล่า เปิดทุกวัน
ค่ะ
อ๋อนี่ครับให้ดูมา
นอกจากว่าไปธุระที่ไหนนะ
อ๋อครับ
ป้ายบอกมาล่วงหน้า
ในร้านนี่เย็นสบายดีเลย นี่ครับ
ตอนนี้5 โมงอะไร4 โมง5 โมงว่าของมันหมดเก็บร้าน
อ๋อ นี่ครับบรรยากาศในร้านก็ ร้านสบายดีครับอากาศเย็นสบาย นี่ครับแกงก็ยังเหลือนิดหน่อยครับ อ๋อนี่ผัก โอเค อันนี้ครับผักน่ากินดี
ผัก
มีน้ำพริก อันนี้ผักน้ำพริกนี่ฟรีไหมปกติหรือว่า
ฟรีค่ะผักน้ำพริกฟรีแต่ตอนนี้มีสามารถมีถั่วพลูมีแตง
อ๋อฟรี นี่ครับ อ๋อคนนี้ใช่ไหมชื่อน้องแบงค์
ค่ะอันนี้เจ้าของร้าน
อ๋อครับ อ๋อครับ
ผักลวกผักต้มของขนมจีนก็หมดแล้วตอนนี้
อ๋อ
นี่เป็นขนมจีนน้ำพริกน้ำยา
เดี๋ยวเอาเป็นน้ำยา เขียวหวานมีไหม
เขียวหวานหมดแล้ว
เหลืออะไร
เหลือน้ำพริกน้ำยาไตปลาแล้ว
อ๋อได้
ตอนนี้มันหมดแล้วร้านกำลังจะเก็บแล้ว
อ๋ออันนี้ก็น่ากินดี
ค่ะน้ำยาอย่างเดียวหรือว่าน้ำพริกน้ำยาผสมกัน
ได้ ผสมกัน
นะ
เพราะเขาแยกน้ำยาเลยนี่
น้ำยา แล้วก็นี่น้ำพริกน้ำยากะทิน้ำยาปลา
น้ำยากะทิ อ๋อน้ำยาปลา
น้ำพริกถั่ว แต่ถ้ากรุงเทพเรียกน้ำพริกถั่ว
อ๋อ ของผมแต่นครนี่จะกินก็แยกอะไรน้ำยาน้ำเคย
ค่ะน้ำเคยก็อีกแบบนึงคล้ายๆไตปลานี่น้ำเคยคล้ายๆแบบนี้นี่ไตปลา
อ๋อ อ๋อ ก็คือร้านพี่ขายสองอย่างข้าวแกงกับขนมจีน
ข้าวแกงขนมจีน
ก๋วยเตี๋ยวด้วยไหมไม่มี
ไม่มี
อ๋อนี่ครับเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
6 โมงถึงประมาณ4 โมงครึ่ง 5 โมงก็ปิดแล้วบางทีก็
อ๋อก็ประมาณอย่าให้เกินบ่ายสองบ่ายสามถ้าใครจะมากิน
ใช่ค่ะ
ใช่ นี่ครับ
4 ตี 5นี่มันเหลือน้อยแล้ว
โอ้โต๊ะนั่งอะไรก็สบายนะพี่
ค่ะ
นี่ครับ
ช่วงนี้ถ้าพี่มาเช้าเช้านี่ขนมจีนจะเต็มผักจะเต็มโต๊ะเลย
โอ้ ขนาดนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วกินคนเดียว กินนิดๆหน่อย
<laughs> เช้าเช้าจะมีผักเหลียงลวกผักกูดลวก
อ๋อ
ผักจะยัง
มันอยู่จุดไหนพี่พอจะบอกเผื่อใครมา
เลยปั๊มเกื้อสกุลปั๊มปตทของเกื้อสกุลมา8 กิโล
อ๋อ8 กิโล
ใช่เยอะๆกับรีสอร์ทคุณครูหลายเลยมารีสอร์ทคุณครู
เขาแยกขาลงใต้ฝั่งนี้
ทางลงใต้
ใช่ประมาณกมไหนแถวนี้
ตรงนี้กมเท่าไหร่นะ18ใช่ปะ
ประมาณ18นะ
ใช่ไหม
นี่ครับ บรรยากาศในร้าน นี่ครับขนมจีน ก็มีผักอะไรเรียบร้อย
หลักกิโลที่17จ้ะ
หลักกิโลที่17
ใช่
อ๋อได้ละ ขนมจีนนี่ขายยังไงพี่
เป็น จานละ40เหมือนกันค่ะน้ำพริกน้ำยาค่ะน้ำพริกน้ำยาไตปลารวมกันก็ได้น้ำยาอย่างเดียวก็ได้น้ำพริกน้ำยาไตปลาก็ได้เขียวหวานไก่ก็มี
อ๋อขายถูกนะ อ๋อ ข้าวแกงนี่ขายยังไงราด
40เหมือนกันสองอย่าง
40 อ๋อขายถูกนะเพราะว่าร้านสบาย
ค่ะ ค่ะสองอย่าง40อย่างเดียวก็35
นี่ครับ อ๋อพวกเครื่องดื่มนี่ก็คือมีแบบแช่ตู้เย็นทั่วไปแช่กาแฟอะไรก็มีแต่เป็นกระป๋อง
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ
อ๋อนี่ครับบรรยากาศร้านสบาย
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรน้องแบงค์
ร้านน้องแบงค์ข้าวแกงขนมจีนในสวนปาล์ม
ร้านน้องแบงค์ ข้าวแกงขนมจีนมีสวนปาล์มร่มรื่นนี่ครับไปดูบรรยากาศ
ค่ะเนี่ยมีลูกค้าเข้าไปจอดรถนอนได้
อ๋อ จะจอดแบบตรงไหนก็ได้นะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ครับ
9 ไร่ 10 ไร่จอดได้หมดเลย
อ๋อครับครับเดี๋ยวลองชิมขนมจีนดู
<laughs> ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์ด้วย
นี่ครับขนมจีน
อ่า
40 บาทผักอะไรก็คือฟรี
สั่งฟรีหมดเลย
อ๋อทั้ง
มี จะมีผักดองก็มี ผักกาดดองผักเสี้ยนดองผักกูดผักกูดลวก ผักเหลียงลวกผัก
อ๋อ
ไอ้ถั่วมะเขือลวกน้ำกะทิ
อันนี้สองน้ำยาที่ผมกินนี่เขาเรียกน้ำยาอะไร
น้ำพริกกับน้ำยา
น้ำพริกกับน้ำยาธรรมดา
ใช่ค่ะน้ำยาปลา
นี่ครับ อ๋อน้ำยาปลานี่ครับ
ใช่ค่ะ
สองน้ำยาผสมกันก็40 บาท
40 บาท
อ๋อไม่ใช่
แต่หวานไก่ก็40
อ๋อครับ นี่ครับ
ราคาปกติ ข้าวราดแกงสองอย่าง
ก็ที่ร้านก็เย็นสบายดีพี่
ค่ะ
เดี๋ยวลองชิมดู
อากาศร่มรื่น รสชาติโอเค
ก็ไม่ค่อยเจอนะบรรยากาศต้นปาล์ม
ค่ะสวยมาก ส่วนมากจะอยู่ริมถนนแล้วบางคนบอกว่าถ้าอยู่ริมถนนใครจอดรถตรงไหนนั่งเป็นห่วงรถเผื่อกลัวเผื่อเพื่อนจะเฉี่ยวตูดรถ
อ๋อแล้วป้ายมันกระชิดเกินเกือบจอดไม่ค่อยทัน
<laughs> ค่ะ
กระชั้นชิดไปหน่อย
เนี่ยว่าสงกรานต์จะทำป้ายขยับไปทางนี้หน่อย
อาจจะขยับอีกสัก100
เลยไปหน่อย
เมตรเผื่อคนจะได้เตรียมตัวทัน
ใช่
เพราะว่าเส้นนี้มันขับความเร็ว100เท่านั้น เพราะว่าถ้าพี่บอกแค่100 200 เมตรบางทีไม่ค่อยทัน
ค่ะอันนี้ว่าจะเลยไปฝั่งโน้นใกล้ๆปั๊มเนี่ยจะทำสองสามป้าย
อืม ลูกขายตั้งแต่6 โมงเช้านี่ตื่นตี 3ตี 4
ตี 4
โอ้
อันนี้เวลาเตรียมของ
อืม นี่ครับน้ำยาผสมเดี๋ยว
เช้าเนี่ย
ชิมดู
ผักจะเต็มโต๊ะเลย
อืมรสชาติอร่อยพี่
ค่ะ
แต่ภาษาใต้ก็ว่าอร่อย
<laughs> รสชาติจะเข้มข้นกับพริกกับปลา
นี่ก็ นี่เขาเรียกอะไรผักกาดดอง
กาดดอง เสี้ยนดองนี่หน่อเหลียงดอง
อันนี้ดองเองหรือว่าไปซื้อ
ไอ้เนี่ยส่วนมากจะเป็นของชาวบ้านแบบ
อ๋อไปอุดหนุนชาวบ้านในหมู่บ้าน
ของ ใช่ค่ะ ค่ะในหมู่บ้านไอ้หน่อเหลียงนี่
เพราะถ้าทำเองทุกอย่างไม่ไหวเนาะผัก
ไม่ทันไม่ทัน
เยอะ
อันนี้หน่อเหลียงดอง
อ๋อ นี่ขายมาตั้งแต่รุ่นแม่พี่ว่าขายรุ่นพี่นะรุ่นมาถึงลูกชาย
ไม่เพิ่งทำ
เพิ่งทำ
3 ปีกว่าๆสงกรานต์
อ๋อ3 ปี อร่อยดีพี่
ค่ะ
เข้มข้น
ค่ะ
เพราะแต่นี้ส่วนใหญ่เวลาตอนนี้ร้านจะปิดกันเยอะนะร้านจะเริ่มของหมดกันเยอะ ถ้าเป็นร้านข้าว
ว่าจะเป็นร้านข้าวค่ะแล้วขนมจีนจะน้อย
เออร้านขนมจีนไม่ค่อยมี
ใช่ค่ะ นั่นเนี่ยบางทีพอเขาลงยูทูบแบบนี้พอเขามาไปเกิดเหตุเขาก็ ไลน์เราชิมดู
เข้มข้นดีพี่น้ำแกง
ค่ะ
แล้วก็ในร้านนี่บรรยากาศเหมือนธรรมชาติเย็นสบาย
ไม่ต้องกลัวโควิด
อ๋อ
<laughs> ลมลื่น
ช่วงหน้าฝนมีน้ำท่วมไหม
ไม่ถึงวันนี้บนเขา
อ๋อ
ถ้าจะท่วมก็ท่วมตามในคลองอะไรนั้นแต่วันนี้
อันนี้เขาเรียกผักบุ้งดอง
ไม่ใช่ไอ้นั่นผักหนามดอง
อ๋อผักน้ำดอง
ใช่ค่ะ
มองเผินๆเหมือนผักบุ้งนะ
<laughs>
ว่าคนรุ่นใหม่ไม่ค่อยรู้จักผักบางชนิด
ใช่ ใช่ ไอ้ผักสดก็มีนี่หมดแล้วนะอันนี้มีใบมะตูมแขก มันปูไม่มี หมดแล้ว มันปูมะตูมแขกพวกนี้มีผักหลายอย่างอยู่
อันนี้มีเบอร์ติดต่อไหมเผื่อลูกค้ามาไม่ถูกก็จะโทรถามไง
นี่
มีเบอร์อะไร
ค่ะ 084 629
084 629
9833
9833 เผื่อใครมาไม่ถูกหรือว่าถามว่าร้านของหมดแล้วยังอะไรนี้ก็โทรมาถามได้
ค่ะ โทรมาถามได้
อ๋อ
มีลูกค้าเยอะบางที
ปากจากเป็น
โทรมาสั่งก่อนเผื่อเข้ามาไม่ทันมีกระรอกบางที
อ๋อ
เขาโทรมาสั่ง มีอาหารป่ามีก็มีบางครั้ง
มีเคยลากยาวไปถึงตอนเย็นๆไหม
มีบางทีลูกค้ามาเรื่อยๆก็บางที5
มีนะ แล้วแต่บางวัน
โมง6 โมงก็มี
อ๋อ
แต่วันนี้วันอาทิตย์ เร็วหน่อย
เอาตาย จากไป อ่า
เนี่ยกับข้าวถ้าเป็นเช้าๆยาวเป็นปื้ดแบบนี้
อ๋อ ครับกับข้าวเยอะมากเดี๋ยว
ได้แล้วมีขนมหวานก็มีขนมหวานก็ลอดช่อง
ไป
อ๋อขนมหวานก็มีด้วย
ค่ะลอดช่อง
ร้านตอนนี้หมดแล้ว
มาแล้ว
โอ้โห
เนี่ย แต่กับข้าวเยอะมากใช่ค่ะ
ตังไหน
เดี๋ยวครั้งหน้าจังหวะดีค่อยแวะมาตอนเช้า
นะ
บาท
เอาลงตังไม่ได้
เขามีทั้งขนมหวานทุกอย่าง อ๋อ
อาติบลู อา อา อา
ได้นะ
เอาไปนะ
อืม
หมดแล้ว
อันนี้เรียกยำ
<laughs>
ทำเองหรือเปล่า อันนี้ก็ทำเองเป็นด้วยไหม
ทำเอง
โอ้เก่งนะ
ข้าวคลุกกะปิ
ไหน
เยี่ยมเยี่ยม
ไหน
เจ้าของร้านเจ้าไอ
ตั้ง
ร้านสวยๆเลย
อ่า
แต่งหน้าเจ้าสาวเก่ง
เออถึงว่าเขาขนาดเขาแต่งตัวหล่อนะของเขา
เอาเองไหน
ตั้งติ๊ก
ลบบ้าน
เจ้าสาวฝั่งเรา
โอ้
ไปฝั่ง
เยี่ยมเลย
แล้วอ่านอ่าน เอาตัวตับปั๊ม
อ๋อผักเยอะ
เอาไป
เช้าก็มีห่อหมกอะไรก็มี
เนี่ย
ห่อหมกก็รับ
อายไปอาย
ไอพี่ๆเขาทำมาให้ ห่อหมกข้าวหมาขนมหวานมีอยู่ช่วงเช้า
ต้ม
ก็ดูจากรูปขนมหวานก็น่ากิน โอ้ เก่งนะเนี่ยเห็นก็ว่าทำร้านเสริมสวยด้วย
ค่ะ นี่เมื่อคืนไปเห็นแต่งหน้าให้ตี 3มากลับมาตี 5
ก็ตรงผมเขาก็ทำสวยอยู่
หมดมือ
หล่อ โอ้
เนี่ยกับข้าววันวันหนึ่ง
ข้างหลังค่อยมาชิมตอนเช้าเช้ากินข้าวแกง
แล้วเช้าๆตั้ง 8 โมง9 โมงนี่เทียบเลย
นะ
โอ้ อันนี้ก็เป็นพ่อ
ฮะ
เป็นสามี
อ๋อไอ้นี่ใครนะ
<laughs>
อ่า
จ้า
ชื่ออะไรแล้วอ่ะ ดาราชื่ออะไรแล้วไม่รู้
อ๋อดา
พออาตาลาเต็ม
ราเคยมากิน
มาหลายคนแล้ว
ตาลา
ดูไอ้
ก็ลมพุตาตาลา
นักร้องก็มาไอ้
อะไร
พวกวงบอดี้สแลมวงไอ้
อ๋อก็กินไปหมดเรียบร้อยแล้ว40 บาทได้เยอะครับ นี่
<laughs>
ก็ตอนนี้ที่ร้านก็เมนูก็ใกล้จะหมดแล้วเหลือแต่ขนมจีน
ค่ะ
กับพวก
นิดหน่อยแล้ว
อ๋อแกงเป็นถุงนี่ขายถุงละเท่าไหร่ถ้าใครซื้อ
50 บาทจ้ะ
50อ๋อครับ
เป็นอาหารขึ้นชื่อก็คั่วกลิ้งเป็ด
อ๋อนี่ครับอ๋อในร้านกว้างดี นี่ครับบรรยากาศอ๋อคุณป้านี่เป็นอะไรครับพี่
แม่
อ๋อเป็นแม่
ค่ะ
อ๋อยังดูสาวอยู่นะ
ทำในครอบครัว
อ๋อครับ นี่ครับอ๋อช่วยกันสามคน
3-4 คน
อ๋อ
มีหลานมีน้องอะไร
อ๋อครับ